แล้วฟ้าเอ้ยฟ้าห้องกวมกวมล้านนาฟ้า ห้องกลางฟ้าเอ้ยฟ้าลันปางอาณาจักรล้านสร้างอาณาจักรล้านสร้างแม่นสองข้าง ต่อฝั่งโค้งสายยงใหญ่ไทยลาวเอ้ย โอ้ยน้อย น้อง แล้วฟังเสียงแซวแซวตึงเมืองน้องคายคนสาออกพรรษาฝ่าสั่งนองดังกองทั่วไป มือนั่นได้15 ค่ำวันเพ็ญเป็นเวลาอึกกระทึกคือโคมดอกโคมเต่าหน้าจิตตังเว้าเป็นไปคนละแง่หลายกระแสแต่สิเว้าหลายเรื่องแต่ขีดเห็นฝ่ายวิทยาศาสตร์เพิ่นก็ได้เลือกเฟ้นเกิดจากแก๊สออกซิเจนว่าซากสัตว์หมักหมมจมอยู่นานนอกการแล้วโมเลกุลรวมตัวเข่าของเหลวพุ่นเพิ่นว่าเลยเป็นแก๊สพุ่งขึ้นมากลางลำโขงจงแกงแดงเข็มดอกดังไฟ ฝ่ายหนึ่งได้เป็นกลุ่มใหญ่หัวโบราณเป็นซุ่มซนมานานนับเป็นพันนอปีแล้วยังถือเอาดวงแก้วคำสอนพุทธศาสตร์อาจเพิ่นสอนลึกซึ้งอยู่ในปึงดอกแม่ลานว่ามีนาคอยู่ด้านใต้ตำเมืองบาดาลเป็นเทพสัตว์เดียรสารบ่อาจหวนเห็นได้ไตรปิฎกเขียนไว้สัตว์เกิดมามีสี่เหล่าหนึ่งสลัมผู้สะบุญสวงขอบอกเจ้าเมธีทานเนี่ยอันตองเกิดจากขั้นของพี่น้องมนุษย์ชาติทั้งหลายหรือว่าควายไปเขาเกิดจากขั้นทั้งนั้นตลอดเสือหรือสร้างคชสารคันที่คลอดออกจากโยนีคือคนเฮานี่แล้วจำไว้ดอกใส่ใจ ประเภทสองนี่ได้เกิดจากอัณฑะจำพวกงูหรือนกไก่กาออกมาได้ เกิดจากไสละพี่น้องเกิดขึ้นมาแต่ในไข่ประเภทสามคือสังเสทะสัตว์ที่เกิดจากเท่าไข่คือใส่เดือนนี่พี่น้องจำไว้ใส่ใจ ภาษาอังกฤษบอกไว้เรียกว่าอะมีบาตระกูลโปโตซัวเกิดขึ้นมาแนวนี้อยู่บาลีเขียนไว้ในโลกีมีสี่เหล่าโอปติกะสิบอกเจ้าพุทธคุณนั่นแม่นผีสัตว์นรกโมนีหรือพวกเราเทวดาพวกนาคานาคีกะแม่นสัตว์ซุมนี่เขามีกรรมกระทำไว้สนองตามนำวิบากพุทธกัปนับให้สิ้นสิเป็นใด มนุษย์คนไว้จักสิพ้นแม่นแห่งกรรมบุญนำพา โอ้ยหนอ ย หนอ แล้วบัดนี้จักเก้ากำตับนั่นเรื่องเมืองอีสานก่อนแล้ว เรื่องน้องหันกุมภาวาสถิตาให้จำไว้มีพญาความใดของเมืองเป็นใหญ่มีนางไอลูกเกียงงามเพียงเกิงสวรรค์ซาลงไปหอดสั้นไต่ตำเมืองบาดาลวานงข้านงามลายซากันขานกองเข้าพังขี้อยากเห็นน้องกับเพศเป็นกระหอกดอนจับอยู่ค้อนงาไม่ซ่อมสิ่งดอกไอ้คำนางไอ้ซ้ำผัดเลี้ยวเลือดไปเห็นกระหอกเป็นสีขาวไอ้คำบ่เคยพอ ขอแขนก้อมอยู่ในคอกระหอกดอนนางไอ้วอนอยากได้มาไว้ถลำแยงคิดแองแมงแรงคำน้ำไหลเลยไปหานายพานกล่าวการบ้านไว้ ขอให้ตามเบาใดสิสุขใจหยอดยิงพานเลยกงธนูยิงเอ้ยถือกระหอกล้นตุ่มสะเทือนเท่าทั่วแผ่นดินเท่าดันดินใจขาดก็เลยตายเพราะขนิ่งนางลายไอ้คำนำนองเศร้าเมืองน้องเมืองลนคนกินกระหอกดอนปาดเอาสิ้นคนละตอนเหลือแต่ดอนแม่หมายซุ่มนั่นบ่ได้กินสุดโทดันดันดินบ่เห็นลูกพังขี้หนีขึ้นมาเมืองคน เมืองคนตั้งแต่ดุนป่านนี้พังขี้ตายนายผ่านขามอลานาได้ยินข่าวเศร้าเมืองกินหอดซีนสูญเสียงดอกบ่ยัง สีสุโธบ่ยังบูแผ่นปัตตภีสถิตาพญาคอมมุนเพพังมางพังลงไปพอปานสั่งหน้าที่ลวงกวง ใหญ่ นอเพราะเสียใจโกรธกาบุตรตายเจ้าโอดอกเล่าตายสีสุโธโหดหายอารวาสเมืองคนจนลมลงเป็นหนองหานได้ก้าวขานเดี๋ยวนี้นั่งไงหนีขึ้นขี่มาอาสนัยตกแต่งไปกับข้าวผาแดงมาบักสามผาดลมจนจ้อยตั้งทั้งขี้ดินสุดทอปีนบูแผ่นดินลัดเอาหางตีไกวฟัดไอลงนอหางมาผาแดงผานางหลาเมื่อผาพงคงที่นางไอหนีขึ้นขี่มาผาแดงเท้า แม่นแลนหนีผาแดงเท้า แม่นแลนหนีตำนานมีเอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ย หนอ
ช่วง นำห้อยวัฒนธรรม เรื่องพรหมสร้างสัตว์โลกนำห้อยวัฒนธรรมไปกับผู้ขาโสซองสอดมวลมวลครับ ในตอนต่อไปนี้ผู้ข้าสิเว้าถึงเรื่องอิทธิลิงครับ หรือว่าเรื่องของแม่ยิ่ง จักบั้นหนึ่งครับ สั้นๆ แต่พ่อสังเขปพ่อเข้าใจครับ ต่อจากตอนที่แล้วครับเว้าถึงเรื่อง โลกเกิดมาแล้วก็มีพรหมจารี มาออกลูกออกเต้าครับเกิดมา ก็มีสัตว์สี่เหล่ามาเกิดครับมีสลัมพุสะมีอันทสะมีสังเสทสะแล้วก็มีอุปปาติกะครับ ในตอนนี้ผู้ข้าที่เว้ามาถึงเรื่อง ของสลามพุสะนี่แหละคือ เรื่องของคนโดยเฉพาะครับ คนเกิดมาในโลกนี้สิมีสองเพศนำกันที่สืบพันธุ์ได้ครับ บุรุษเพศกับสตรีเพศนี่ล่ะ ตอนว่างแล้วผู้ข่าเว้าถึงเรื่องแม่ยิ่งที่ พ่อเกิดมาแล้วนี่ถ้าหากว่าพ่อแตกเนื้อสาวนี่ก็สิเป็นประจำเดือน พ่อเป็นประจำเดือนแล้วก็ ที่ให้ฝันนี่ล่ะว่าพญาธรมาสมมาสู่แล้วก็หลังจากนั้นจังสิเกิดประโยชน์ทอนเต้าทันกระตั้งขึ้นครับ เรื่องของแม่ยิ่งนี่ ผู้ข้าจิขอเว้าถึงเรื่อง โลหิตระดูสักก่อนครับ หลังจากที่แตกเนื้อสาวแล้ว ประโยชน์ท่อนเต้าทันกระตั้งขึ้นแล้วแตกเนื้อสาวแล้ว มีโลหิตระดูประจำเดือนครับ แต่คันที่เว้าแต่โลหิตระดูประจำเดือนซื่อๆนี่ ก็คงสิบ่ได้ อธิบายหยังหลายครับ ฉะนั้นเลยสิเว้าถึงเรื่อง โลหิตระดูของสตรีนี่5ประการครับ เอิ้นว่าโลหิตปกติโทษ หรือว่าโลหิตที่เป็นโทษนี่มีอยู่5ประการนำกัน ซึ่งพระอาจารย์เจ้า ยกออกมาแต่พระคัมภีร์มหาโชตรัตเอามาสาธกไว้ในพระคัมภีร์พรหมปโลหิตหวังสิให้ท่านทั้งหลายได้พึ่งหู้โดยในอันว่าสัตว์ที่มาปฏิสนธิในมาตุขับโพธรกับพอโลหิตระดูบริบูรณ์ครับ นั่นก็หมายความว่า ตราบใดก็ตามที่โลหิตระดูประจำเดือนของสตรีเพศบ่สมบูรณ์ก็บ่สามารถที่ให้กำเนิดเกิดก่อลูกเต้าได้ แต่ถ้าหากว่าโลหิตระดูบริบูรณ์ สัตว์ที่สิมาปฏิสนธิหรือว่าลูกสิมาเกิดนั่น ได้ครับ บางคนก็ได้ฮอด15 16หม้อกำก็มีครับ คนผู้นั้นแสดงว่า โลหิตระดูประจำเดือนนั้น ดีเยี่ยมครับ โลหิตระดูประการที่หนึ่งครับ ก็คือโลหิตบังเกิดมาตั้งแต่หทัย หมายความว่า ระดูเกิดมาจาก หัวใจแนวหนึ่งครับ ประการที่สองบังเกิดมาตั้งแต่น้ำบี บีนี่ก็มีส่วนสำคัญครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ประการที่สามครับเกิดมาแต่เนื้อ ฤดูประจำเดือน มีหลายทางครับ ออกมาหลายทางบ่แม่นไหลออกมาซื่อๆครับ ย่อมไหลออกมาจากหลายทาง ประการที่สี่ บังเกิดมาแต่เอ็น อีกประการที่ห้า โลหิตบังเกิดมาตั้งแต่กระดูกครับ ในโลหิตทั้งห้าประการนี้ ว่าแต่ละอย่างแต่ละประการนั้น สิมีโทษต่อสตรีผู้นั้นจังใด ฟังคำอธิบายต่อไปครับ